มีเรื่องราวมากมายที่ไม่มีใครได้ฟัง คำพูดนับร้อยพัน
นี่ก็คือส่วนของ
ที่ต้องการเอื้อนเอ่ยไม่ว่าจะนานสักเท่าไหร
เขาเรียกว่าอะไรนะ เออราชตะ อ่าเวชนียสถานบ่
ยังยืนยันคำเดิมเสมอไม่เคยเปลี่ยน
เป็น เทือกเขาที่สูงมากเลยครับ
เธอทำให้ฉันรู้และเข้าใจคำว่าสองเรา
ภูผา ค่อนข้างมีความน่าสนใจถ้าเป็นฤดูหนาวนะครับ
ไม่ว่าจะร้อนหรือว่าจะหนาวก็ไม่กลัว
ถือว่าสวยมาก
มีเธอที่รักข้างในจิตใจ
เขาก็จอดรถไว้นี่ละย่างเอา
ให้ฉันก้าวเดินต่อไปต่อจากนี้
ย่างเรียนรอดขึ้นไปนี่ ไงวะเพราะว่า
No
จอดนี่ก็ได้มันทำว่าไปอัด
เธอ และฉัน
ย่างเนี่ยแต่ว่าเดี๋ยวเสียไงมัน
จับมือเคียงกัน นับจากนี
ให้มันได้พักเครื่องนะ
้ ผ่านความเดียวดายที่สองเรานั้นเคยมี
ครั้งแรกใช่ไหมครับ
ครั้งแรกที่มาร่วมงาน
เมื่อมีเธอคนที่สามอยู่ตรงนี
ขอบคุณมากครับ ก็นี่ครับขอแนะนำอีกคนครับ
้
น้องหล่อนะครับอ่าอยู่ที่ไหนนะครับ
No มากกว่านั้
ร้านอยู่ที่ไหน
น ยิ่งมีกันและกัน
ใครที่ไปติดอะไรอยู่แถวมอก็ไปแวะได้นะครับ
มาแค่ไหน มีเพียงคำว่ารักที่สองเรานั้นเข้าใจ
นี่ ครับผมของกินเยอะอยู่ในย่านย่านย่านเนี่ย
รักเพียงเธอและตลอดไป
นี่ ห้ามเซ็นครับผมทุกอย่างครับผมต้องเข้าใจกันนะครับ เมื่อกี้เราแวะอยู่ที่จุด อ่าเขาเรียกว่า เวชนียสถานนะครับ แล้วเนี่ยก็คืออีกจุดหนึ่งครับเป็นจุดชมวิวเป็นผาผาโจ๊กผาโจ๊ก อะไรสักอย่างเนี่ยอัน นี่นี่ย่าวไปนี่ มันมีหม่องกันอยู่นั่นวะเป็นวิวนี่ นี่ก็น่าจะเป็นรูป ปั้น
เราพระเจ้าอโศก
เดี๋ยวพระเจ้าอโศกอีหลีวะ โอ้โหถ่ายเลยนี่เท่เลยนี่
เหรอ
สูงปะ ออด ดีดิ มาว่ะพี่ นี่แหละครับ สิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกหายเหนื่อยเวลาเดินทาง เป็นบรรยากาศที่มันไม่ใช่ว่าจะมีทุกวันแล้วก็ จะหาซื้อได้นะครับ ถ้าไม่ออกมาสัมผัสเอง แล้วโชคดีที่แถวบ้านเราค่อนข้างที่จะ เงียบสงบอ่ะเนาะบ่วุ่นวายเพราะว่า มีเจ้าหน้าที่เขาก็ดูแลเนาะกับเพราะว่ามันผ่านอุทยานขึ้นมา เดี๋ยวเขาเอาไปแคปให้ <laughs> ถ่ายพอ ถ่ายหลายกล่อง มีอะไรจะพูดถึง ทีมงานบ้างไหมครับ
ก็ฝากทีมงานจิโก้ร้อยโลเรานะครับผมถ้า โอกาสหน้าครับ ถ้าอยากมาเดี๋ยวพามาครับเพราะรู้จักเส้นทางแล้ว
ครับผม
หรือจะเป็น ทีมงานอื่นๆนะครับ ถ้าอยากมาก็
ยินดี
ยินดีนะครับร่วมทางนะครับผมครับ
ยินดีต้อนรับครับ ไม่ต้องไม่ต้องเยอะครับแต่อบอุ่น <laughs> เทือกเขาท่าเนี่ยมันสูงกว่าบ้านเขา
ใช่หรือเปล่า
เบ้ยถ่ายแล้ว <laughs> เอาถ่ายมาแล้วถ่ายเพื่อนเนี่ย นี่นะครับ ก็เรื่องความเชื่อก็คือเป็นเมืองบางบด
ฉันก้าวเดินต่อไปต่อจากนี้ No เธอและฉัน จับมือเคียงกันนับจากนี
เขาก็ เออนี่ตรงนี้ตากล้องส่วนตัวเลย
้ ผ่านความเดียวดายที่สองเรานั้นเคยมี เมื่อมีเธอคนที่ฉัน
คือมุมมองคนมันมือกัน โอ้ตกใจเหมือนว่ามันเสือ นอนอยู่อย่างเงี้ย โอ้
เสือจัง
ตกใจ <laughs> แม่งไงกูแล้ว <laughs> โอ้ยตัว เกือบมาบุเดียวแลนนี่มันขี่รถไปหวังเอาไปโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว ยังซ้ายตาว่าดีอยู่ไหม
เดี๋ยวเห็นพอดี
มันคือว่าตัว
นอนตื่นพอดีเนาะ
โอ้ย ไปทำไม โอ้มีหัวเสือ เสือมันเลี้ยนเหลียว
สองเราต่อจากนี้
รวยเด้อไปไปรวด กลับมาที่ สาระนี่ไปที่เขาพูดฟัง คือไอ้ก็ว่าคือกันก็บรรยากาศอย่างนั้นนะ